มีคำถามกันมามากมายนะครับว่าจะขายอะไรไปกัมพูชาดีนะฮะวันนี้พี่ขุนพลจะมาพูดให้ฟังนะครับก่อนที่จะไปเรื่องนั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วมีคำถามใต้คอมเมนต์เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจกันเลยนะครับถามมาได้เลยนะคนที่จะไปเปิดตลาดในกัมพูชานะครับสินค้า ที่จะไปขายเนี่ยสำหรับ ใจ พี่ขุนพลเนี่ยนะฮะที่มีประสบการณ์อยู่ที่ประเทศกัมพูชามาหลายปีสินค้าก็คือสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพเพราะอะไรไหมฮะเพราะว่าคนกัมพูชาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบดูแลสุขภาพนะฮะ ลองไปดูนะฮะโรงพยาบาลไทย โรงพยาบาลเอกชนไทยดังๆเนี่ยคนกัมพูชาที่มีเงินเนี่ยเขาจะมาคือเขาจะมาตรวจสอบ ตรวจสุขภาพอย่าบอกตรวจสอบเดี๋ยวตรวจสุขภาพเกือบทุกปีที่โรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆในไทยถ้าไปสังเกตดูก็จะมีภาษากัมพูชาอยู่ด้วยนะครับแต่คนที่ ไม่ไม่สามารถมามามาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลได้เขาก็จะรักษาตัวในประเทศนะครับ ถ้าเราจะไปขายสินค้าเพื่อสุขภาพนะฮะเราเน้นเลยเน้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยตัวไหนเน้นเรื่องกับการลด การอะไรลดความดัน ลดน้ำตาลในเลือดเบาหวานความดันพูดง่ายๆทำไมพี่ขุนพลเน้นสองตัวนี้เพราะอะไรเพราะคนกัมพูชาเนี่ยฮะถ้าเคยไปใครเคยไปกัมพูชาจะรู้ว่ารสชาติอาหารเนี่ยจะต่างกับประเทศไทยรสชาติอาหารเขาจะเน้นเลยนะเน้นเน้นมาโดดๆเลยนะก็คือหวานตามด้วยมัน นะฮะสองตัวนี้เลยหวานแล้วตบด้วยมันฉะนั้นเอง สองตัวนี้ทำให้ก่อเกิดโรคเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดนะฮะอะไรประมาณนี้ถ้าเราจะขายสินค้าในเรื่องช่วยด้านนี้หรือ สรรพคุณสินค้าอาหารเสริมของเรามีตัวนี้อยู่ด้วยเน้นตัวนี้ไปเลยนะฮะเขาจะรับฟังมากกว่านะครับฉะนั้นเองเนี่ยฮะ การที่เราจะไปขายให้คนกัมพูชาจุดหนึ่งเลยผมต้องบอกว่าต้องให้ความรู้เขาด้วยว่าไอ อาหารเสริมของเรานะฮะ มันช่วยลดยังไงลดเป็นยังไงเขาต้องการความรู้ก่อนที่จะซื้อนะครับอันนี้เรื่องสำคัญนะครับแล้วคราวหน้าพี่ขุนพลจะมาบอกให้ฟังว่าสินค้าอะไรหรือบริการอะไรไปกี่สินค้าไปแล้วทุกทีบริการอะไรที่คนกัมพูชากำลังต้องการรอฟังคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับพี่ขุนพลคนรู้เรื่องตลาดลาวกัมพูชาขอบคุณครับ